มโนสาเร่ซุปตาพาไกลเกลี่ย
และตอนนี้นะครับเราอยู่กับคุณบอยแล้วก็คุณน้ำผึ้งทางนี้เขาก็บอกว่ายืนยันว่าเขาอยากได้ตัวผู้
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ขอหนึ่งตัว เขาเชื่อแล้วว่าเป็นลูกของลูกเขาเขาก็บอกว่าถ้าเกิดราคามันสมเหตุสมผลเขาก็ยินดีที่จะจ่าย
อืม ค่ะ
แต่ทางฝั่งคุณน้ำผึ้งพูดว่าเขาไม่ได้เดือดร้อนแล้ว ไม่ได้อยากให้แล้วเพราะเราไปปฏิเสธเขาก่อน ตอนนี้หลงรักลูกแมวทั้ง3ตัวไปแล้วเรียบร้อย
อืม
ไม่ได้จำเป็นจะต้องให้ใครเพราะเขายินดีดูแลต่อ
คุณน้ำผึ้งประเด็นคือคุณบอยเนี่ยเขาแจ้งลงมาว่าเขาจะขอแบ่งตัวผู้ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะยังไงก็ไม่แบ่งค่ะ
ยังไงก็
ไม่แบ่งค่ะ
อ้าวพอเห็นหน้าคุณบอยคุณน้ำผึ้งถึงกับรีบปฏิเสธแบบไม่มีเยื่อใยทันทีซุปตาจะไกล่เกลี่ยยังไงต่อล่ะทีนี้
อืม
ประเด็นสำคัญที่สุดก็คือประเด็นความจริงใจของคุณบอย
อืม
ดูคุณบอยเนี่ยเป็นคนชอบปฏิเสธแบบห้วนๆคือไม่ค่อยรักษาน้ำใจ คนไทยถือนะคนไทยถือกับเรื่องเวลาคุณไปเจอใครอะไรอย่างเงี้ยคุณอะไรเอ้ยไม่ใช่ของฉันเอ้ยไม่เกี่ยวอะไรเงี้ยมัน
เขาไม่ได้โตเมืองไทยครับเขา
ลำบาก
ใช่
ไปโตที่เอลซัลวาดอร์มา
ใช่ไหมมันก็เลยใช่ไหมใช่ไหมคุณน้ำผึ้ง
ใช่ค่ะ
เรื่องแบบนี้ด้วย
อ๋อ
จริงๆแล้วมีอย่างหนึ่งที่โบลิ่งรู้สึกว่าสองคนนี้น่าจะคุยกันก่อน
สวัสดีใครครับ
ไม่ <laughs> ไม่ใช่
อ๋อ
สวัสดีจ้ะอะไรเหรออะไรเหรอคะ
นี่มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้
เขาน่าจะคุยกันก่อน
อ่ะต่อครับ
ก็เห็นเขายกมืออย่างนี้
ลูกชิ้นแมว
สวัสดีค่ะ
ลูกชิ้นแมว
<laughs> โดนหนุ่มๆแกล้งแซวอีกแล้วแต่ดูรอบนี้ท่าทางโบลิ่งจะฮึดฮัดไม่ยอมแล้วเอาเลยสู้ๆโบลิ่ง
จะพูดอะไร
ได้ด้วย
คือตอนที่เราคุยกันกับคุณบอยอ่ะคือคุณบอยก็รู้สึกตัวในสิ่งที่รู้สึกว่าพูดแรงเกินไปโบลิ่งว่าเราให้โอกาสคุณบอ
ครับ
ลองให้คุณบอยพูดอะไรสัก
ยตรงเนี้ย
เรา
อย่าง
ได้พูดเพื่อแสดงความจริงใจหน่อยดีไหม
คุย
ก็วันนั้นก็อาจจะพูดแรงไปโดยแบบไม่ทันคิดครับ
วันนี้ย้อนกลับไปเรารู้สึกว่ากันวันนั้นที่เราพูดว่าเอ้ย
ไม่ใช่
รู้ได้ไงว่าเป็นแมวเราไม่ใช่อาจจะเป็นแมวจรก็ได้อะวันนี้ที่เราได้เข้าใจเรื่องราวทั้งหมดแล้วเรายอมรับแล้วว่านี่คือลูกแมวของเราอะ
ให้พูดใหม่
ย้อนเวลากลับไปคุณจะพูดว่า
ตอบว่า
ก็จะบอกว่า โอเคงั้นเดี๋ยว รอดูลูกตอนออกละกันอะไรเงี้ยถ้าหน้าตาใช่อย่างเงี้ยโอเคผมก็พร้อมรับผิดชอบ
ก็คือถ้าพูดดีๆอย่างนี้ตั้งแต่แรกมันก็ไม่มีปัญหาค่ะ
โบลิ่งเข้าใจมันหยามศักดิ์ศรี
คุณเคยมีปัญหาแย่งลูกกับใครฮะ
ไม่เคยไม่เคยหรอกเราก็เลี้ยงลูกเราไงเราก็เลี้ยงสุนัขเราเป็นลูกเหมือนกัน
ครับ
ใช่
ถ้าวันหนึ่งมีคนมาว่าลูกเราโดยอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกไม่โอเค
ลูกคุณเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ลูกเรามีทั้งลูกผู้หญิงผู้ชายค่ะ
ด้วยท่าทีของโบลิ่งที่เข้าใจในความรู้สึกของคุณน้ำผึ้งจะทำให้คุณน้ำผึ้งตัดสินใจเรื่องลูกแมวใหม่ไหม
คุณสองคนเป็นเพื่อนบ้านกันรู้จักกันมานานยังเนี่ย
ก็เป็นปีแล้วค่ะ
เคยช่วยเหลืออะไรกันไหม
ก่อนที่จะเกิดเรื่องครับเราเวลาเราไปต่างจังหวัดเนี่ย ผมก็ซื้อของมาฝากเขาบ้างเขาไปเขาก็ซื้อของมาฝากผมบ้างอะไรเงี้ยเราก็มีแลกเปลี่ยนคุยกันเรื่องแมวบ้างเรื่องอะไรบ้างอยู่แล้วครับแต่ว่าพอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมามันทำให้เหมือนผิดใจกัน ใช่
นอกจากซื้อของมาอะไรเคยมีแบบน้ำใจอะไรกัน
ทำผมหรือ
ถ้าถามแก
จริงๆ มันก็มีแหละครับแต่ว่าผมไม่รู้จะเล่าดีหรือเปล่าไง
เล่ามาเลยฮะเล่ามาเลยนี่เป็นเวทีที่คุณสามารถเล่าได้ทุกอย่าง
กลัวเล่าไปแล้วเดี๋ยวจะหาว่าทวงบุญคุณอีก
อ้าวถ้าพูดแบบนี้ก็แสดงว่าคุณบอยเคยมีบุญคุณกับคุณน้ำผึ้งโดยที่เธอไม่รู้มาก่อนนะสิ
เรื่องนี้เขาไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้ครับ
เรื่องอะไร
คือวันนั้นน่ะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นคือผมอะไปเดินเล่นอยู่หน้าบ้าน และทีเนี้ย เผอิญว่าผมอะ เห็นแฟนเขาอะ เปิดประตูบ้านมากำลังเอารถมอไซค์ออก แล้วเจ้าคาปูเนี่ย เขาอะแฟนเขาอะปิดประตูไม่สนิทเจ้าคาปูมันก็เลยหลุดออกมาอยู่หน้าบ้าน แต่ซึ่งตัวเขาอะอยู่ในบ้านเขาไม่รู้
เรื่องเลย
ใช่เราก็เห็นแต่เผอิญว่า ในหมู่บ้านนั้นน่ะมันมีหมาจรจัดอยู่3ตัว มันก็เห็นเจ้าคาปูเนี่ยเดินอยู่หน้าบ้านมันก็เลยวิ่งไล่จะงับเจ้าคาปูใช่ครับ
แล้วทำไง
ทีเนี้ยเราก็เลยไปไล่หมาเจ้าคาปูมันก็เลยวิ่งเข้าไปใต้ท้องรถ ซึ่งถ้าเราจะไปเรียกเขาว่าแมวหลุด เราก็กลัวคาปูอ่ะมันหายไป
เราก็เลย
ใช่ครับ
คำมั่มซะก่อน
เราก็เลยไปอุ้มอ่ะคาปูอ่ะออกมาจากใต้ท้องรถแล้วก็เอาไปไว้ในบ้านเขาแล้วเราก็ปิดประตูให้เขา
เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนไหมครับ
ไม่รู้เลยค่ะ
แล้วทำไมคุณไม่ไปบอกว่า
ก็เดี๋ยวจะหาว่าทำไมปิดบ้านไม่สนิททำไมทำแมวหลุดเราไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้วใช่
ถ้าใช่เรื่องจริงคุณบอยคุณคือฮีโร่เลยแหละดีไม่ดีคุณน้ำผึ้งอาจเปลี่ยนใจยกลูกแมวให้ก็ได้
มันเป็นไปได้ไหมที่ลูกคุณหลุดมาวันนั้นตอนแฟนคุณออกจากบ้าน
คือถ้าเอาจริงๆถ้านึกย้อนกลับไปมันเหมือนจะมีวันหนึ่งที่น้องเราก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมลูกเราดูแบบตัวมอมแมม เลอะฝุ่นไปหมดเลยทั้งที่แบบอยู่ในบ้านแต่เราก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าเราก็คือแบบเราไม่รู้ว่าแฟนเราเปิดประตูออกไปเพราะปกติเราก็คือเวลาเราเข้าออกเราจะปิดตลอด
แสดงว่า
ก็แสดงว่าเป็นไปได้สูงในสิ่งที่เขาเล่าว่าอ๋อพอนึกย้อนไปก็อาจจะใช่วันนั้นก็ได้
ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องดีนะ หนึ่งเขาช่วยชีวิตไอ้คาปูแหละเพราะว่าไอ้คาปูถ้ามันเดี๋ยวไอ้3ตัวนั้นขย้ำแล้วก็
ไม่รอดแน่
ไม่ต้อง3ตัวหรอกตัวเดียวมันก็เสร็จแล้วล่ะสองไม่อยากให้เธอทะเลาะกับแฟนถ้าเรื่องนี้รู้ถึงหูเธอเธอต้องไปเฉ่งกับแฟนเธอนะทำไมปล่อยคาปูให้มันหลุดไปอย่างนั้นอันนี้ก็คือหนึ่งเรื่องเลยและอีกเรื่องหนึ่งยังค้างกันอยู่ ขึ้นราคาให้นิดหนึ่งได้ไหมสเต็ปแหม 5,000 มันน้อยไปเนี่ย
ก็
อีกสักหน่อยนึงนะ
เอาเป็นว่าผม ถือว่าช่วยเป็นค่าอาหารไป
อาหาร
เพิ่มไปอีก 2,000 เป็น 7,000
เป็น 7,000 ได้ไหม
7,000
ก็ให้ค่าอาหารเด็ก
คุณบอยยินดีเพิ่มเป็น 7,000 แถมซุปตายังแจ้งถึงความดีของคุณบอยดูแล้วก็น่าจะมีความหวัง
แล้วเราก็พร้อมให้เขาติดต่อหรือดูเด็กๆได้ตลอด
หรือเอามาเที่ยวเล่นกันให้มันเป็นแบบว่าพี่น้องกันอ่ะมันเป็นคือพี่น้องกัน
แล้วคุณสัญญาไหมว่าคุณจะไม่เอาไปขาย
ผมไม่เอาไปขายอยู่แล้ว
สัญญาด้วยลูกผู้ชาย
ได้ไม่มีปัญหาครับผมสัญญาครับ
เพราะเราไม่ใช่คนขายแมวกินอยู่แล้ว
ใช่
เราขายหมา
ครับ
ลูกชิ้นแมวเคยทำไหม
ไม่เคย
ไม่เคย
ยังจะวกมาที่ลูกชิ้นแมวได้อีกทำเอาโบลิ่งถึงกับกลั้นหัวเราะไว้ไม่อยู่
คือเขาช่วยเรา 7,000 โบลิ่งรู้ว่ามันไม่เยอะเนาะแต่ว่าอย่างน้อยอ่ะคือคุณน้ำพึ่งไม่ได้คิดจะขายแมวอยู่แล้วอันเนี้ยถ้าให้ข้างบ้านเราจะเห็นเขาเติบโตตลอดเลยนะคือมีคนช่วยเลี้ยง
ไม่ได้ไปไกล
แล้วเราก็จะอยู่ในสายตาตลอด
และเขายืนยันว่าเขาไม่ขาย
ใช่
แน่นอนด้วยเกียรติของลูกผู้ชายไม่ขาย
ไปปล่อยที่อื่นชีวิตคุณจะไม่ได้เห็นหน้ามันอีกแล้ว ทั้งชีวิตเลยแต่ถ้าคุณ 7,000 ให้คนนี้สัญญานะ
สัญญา
ห้ามขายนะ
ไม่ขายแน่นอน
ถ้าขายขอให้
แมวกินคุณตายทั้งตัว
แหมเล่นแช่งให้แมวกินทั้งตัวมันจะน่ากลัวหรือเล่นเอาฮากันแน่พี่มิก
คุณน้ำพึ่งจะเปลี่ยนใจไหมเขาก็อยากได้หลานสักหนึ่งคนตัวผู้
คิดง่ายๆมันกระโดดข้ามไปอยู่อีกฝั่งเดียวเท่านั้นเอง
แต่เขาสามารถมาเยี่ยมได้ทุกเมื่อใช่ไหม
ได้ตลอด
ไม่งอแงนะ
ไม่มีปัญหาครับ
เขาอยากจะเอาหลานไปเล่นบ้านเขาบ้างได้ไหม
ได้
คุณบอยยอมรับปากทุกเรื่องโดยไม่มีเงื่อนไขแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็อยู่ที่คุณน้ำพึ่งคนเดียวที่จะตัดสินใจยอมแบ่งลูกแมวให้หรือไม่
ก็คือถ้าเขารับปากแบบนี้
ครับ
เราก็โอเคแล้วก็เพื่อเป็นการขอบคุณที่เขาช่วยแมวเราไว้วันนั้น ค่ะ ต้องรับปากนะคะว่าจะไม่ขาย
ไม่ขาย
แล้วเราต้องไปเยี่ยมหลานเราได้
ได้ไหม
ได้ครับ
ยอมนะ
ยอม
ถ้างั้นก็ตกลงได้ตามนี้ค่ะ
ขอโทษเขาด้วยกับเหตุการณ์ครั้งแรกที่เขามาบอกแล้วผมพูดแรงไปแล้วก็ ไม่รับผิดชอบนะตอนนั้นว่าเจ้าคาร์บอนไปทับกับคาปูอะไรเงี้ย
ครับ
ขอโทษด้วยขอโทษด้วย
คุณโอเคไหมครับ
โอเคค่ะ แล้วก็ขอบคุณอีกครั้งนะคะที่ช่วยคาปูไว้วันนั้น
เรียบร้อย
มีแต่ขอบคุณมีแต่ขอบคุณขอบคุณกันไปขอบคุณกันมา
ครับ
ลุงก็ขอขอบคุณพวกคุณด้วยนะครับ
ที่
ได้ขายแมวได้กันเลยแล้วก็ แมวของคุณไปล่อแมวของคุณขอขอบคุณเลย
งานนี้ก็ต้องบอกว่าจบแบบ happy ทั้งคู่คุณบอยและคุณน้ำพึ่งคนรักแมวเหมือนกันก็กลับมาเป็นเพื่อนบ้านกันเหมือนเดิม
กรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับเป็นการผสมพันธุ์ตามธรรมชาติของแมวทั้งสองตัวโดยที่เจ้าของทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ไม่ได้รู้เห็นหรือยินยอมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเกิดลูกแมวเกิดขึ้นเนี่ยนะครับลูกที่ตกออกมาก็เป็นของเจ้าของแมวตัวเมียครับเจ้าของแมวตัวผู้ซึ่งปฏิเสธมาตั้งแต่ตอนแรกว่าไม่รับผิดชอบไม่ดูแลค่าใช้จ่ายช่วยกรณีอย่างนี้ไม่สามารถที่จะไปเรียกร้องหรือขอลูกแมวที่เกิดขึ้นได้ครับในกรณีที่เจ้าของแมวตัวผู้เนี่ยนะครับเปลี่ยนใจอยากจะได้ลูกแมวเนี่ยมาเลี้ยงไว้บ้างนะครับเนื่องจากลูกแมวเนี่ยน่ารักนะครับกรณีอย่างนี้เจ้าของแมวตัวผู้ครับจะต้องไปเจรจาตกลงกับเจ้าของแมวตัวเมียครับซึ่งเบื้องต้นครับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับจะเป็นตัวตั้งตัวที่1นะครับว่าจะต้องไปช่วยเหลือกันยังไงแบ่งกันยังไงนะครับหรือจะมีการซื้อขายลูกแมวกันก็ว่ากันไปครับแต่ถ้าตกลงกันไม่ได้กรณีอย่างนี้ผมเชื่อว่าจะต้องนำข้อพิพาทนี้ไปให้ศาลท่านวินิจฉัยครับแต่อย่าลืมนะครับว่าเจ้าของแมวตัวผู้เนี่ยนะครับได้สละสิทธิ์ตั้งแต่ตอนต้นแล้วด้วยการปฏิเสธที่จะช่วยเหลือค่าใช้จ่ายในการทำคลอดแมวหรือดูแลแมวนะครับเพราะฉะนั้น องค์ประกอบนี้นะครับอาจจะทำให้เจ้าของแมวตัวผู้เนี่ยไม่ได้สิทธิ์ในตัวแมวเลยก็ได้ครับการที่แมวของเราครับไปทำให้แมวของผู้อื่นท้องเนี่ยนะครับไม่เป็นความผิดตามกฎหมายครับแต่ถ้าเป็นการประมาทเลินเล่อแล้วไปทำให้แมวของคนอื่นเนี่ยได้รับความเสียหายเช่นแมวของเขาเนี่ยจะไปประกวดในเดือนหน้าแต่ดันมาท้องก่อนทำให้ไม่สามารถไปเข้าไปประกวดได้กรณีอย่างนี้เกิดความเสียหายขึ้นเจ้าของแมวสามารถที่จะฟ้องเรียกร้องค่าเสียหายจาก เจ้าของแมวตัวผู้ได้ครับ
Okay.
วันนี้นะครับหมดเวลาลงแล้วครับพบกันใหม่ทุกวันอาทิตย์นะครับเวลาเที่ยงครึ่งทางช่อง 7 HD นะครับกับมโนสาเร่ซุปตาพาไกลเกลี่ยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เคยไหมปัญหาเกี่ยวกับการจอดรถ
โอ้ยมีเยอะมาก ปัญหานี้เกิดขึ้นแบบเป็นปัญหาโลกแตกเลยแต่ไอ้ที่เอาเก้าอี้มาวางข้างหน้าบ้านเลยนะหลายๆที่ฝรั่งมานี่ดีใจนะชอบเลยคนไทยนี่มันใจดีเว้ย
มี
เก้าอี้ให้นั่งเว้ย
เวลาเดินมาเหนื่อยๆนั่งพักสักนิดหนึ่งก่อน
ตัวเท่ากับลำไยไหทองคำเลยอ่ะ
ครับ
หน้าก็คล้ายด้วย ที่สาธารณะแหละคุณม่อนเข้าใจแล้วมันคือที่จอด
แต่ยังไงก็ต้องให้สิทธิ์เจ้าของบ้านไหมคะ
แต่ผมก็ยังยืนยันอีกว่าผมก็ขยับให้ได้
ได้ทุกเมื่อ
ได้ทุกเมื่อ
เรียกร้องไม่เกิน 5 นาทีมีคนขยับให้ทันที
ครับพร้อมเด้งครับ
เวลาวิวจะเข้าจะออกอย่างเงี้ยวิวก็ต้องคอยไปเรียกเขาแล้วบางทีเขาก็ช้าใช่ค่ะถ้าเขาช้าปุ๊บ
เราก็จะไป
ทุกวันมันไม่ไหวค่ะ
คุณไปร้องเพลงคอนเสิร์ตอะไรเนี่ยมันก็ไม่สะดวกใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าบางทีแบบงานเร่งงานรีบอย่างเงี้ยค่ะคุณอาค่ะ